Central.
ส่วนกลาง
Grace.
ความงดงาม พระคุณ
Themselves.
ตัวพวกเขาเอง
Satisfyingly.
อย่างน่าพอใจ
Hideout.
ที่ซ่อน
Rewards.
รางวัล
Main campaign.
แคมเปญหลัก รณรงค์หลัก
Encounters.
การเผชิญหน้า
Significantly.
อย่างมีสาระสำคัญ
Soup.
ซุป
Exceptionally.
เป็นพิเศษ
Bowls.
ชาม
Backstories.
เรื่องราวเบื้องหลัง
Beyond.
พ้น ไกลจาก เกิน
Addition.
นอกจากนี้
Thanks for watching.